ครับ มาเทียบข้อมูลทั้งคู่ครับน้องปลายเล็กนี่17ครับนี่และน่าสนใจตรงที่เป็นซ้ายกับขวาครับสองกาดเลยครับพอบอกซ้ายสลับเลยครับน้องปลายเล็ก
แม่จะงงหรือเปล่าครับ เดินขยับเข้าหาครับน้องปลายเล็กครับ
โอ้ปกตินี้แข้งซ้ายจัดจ้านมากครับน้องปลาย
วันนี้ก็ต้องระวังแข้งของนิลูฟาเนมัตปัวด้วยครับ รายนี้เนี่ยโอ้โหดีกรีแชมป์สมัครเล่นหลายรายการครับ
ส่วนน้องปลายเล็กนี่ก็พัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆครับ อ่ะยังเล็งกันอยู่ครับ หลุดทั้งคู่ครับแต่ซ้ายก็ติดบังครับนิลูฟา
ซ้ายกับขวานี่อย่าหลุดกันบ่อยนะครับหลุดแล้วมันเห็นชัดครับ
แล้วถ้าหลุดนี้มันมีโอกาสจะโดนลงโทษด้วยครับ กลายเป็นแน่มาแล้วครับแข้งซ้ายน้องปลายเล็ก นุ้ยครับเต็มปากเต็มคำครับ
โอ้โห นิลูฟานี่ก็ประเภทเข้าออกรวดเร็วนะครับ ส่วนความหนักหน่วงนี่ก็ต้องอยู่ทางสาวสระบุรีเลยครับ น้องปลายเล็ก ขยับเข้ามาโอ้โหแข้งซ้ายลูกนี้แหมเต็มเป้าเต็มโฟกัสจริงๆ
โอ้แล้วกดดูครับ เตะแล้วคาเลยครับ
โอ้โหคาให้เห็นเลยครับ
โอ้เอายังไงครับนิลูฟา
ได้ใจเลยครับ
โอ้ขย้ำเลยครับน้องปลายเล็ก จุกหรือเปล่าครับ
โอ้ไม่ทราบทานพริกขี้หนูมาก่อนขึ้นชกหรือเปล่าครับดูจริงๆครับวันนี้น้องปลายเล็กเข้ามาหวดแข้งซ้ายตามด้วยหมัดขวา แม่มีสู้เข่านะครับนิลูฟา
โอ้ย
ป้ายหน้าป้ายหน้ายังไงครับ
โอ้โหดูโกงตัวตีครับน้องปลายเล็ก
โอ้โหเห็นหน้าหวานๆแบบนี้ดูจริงๆครับน้องปลายเล็กเอาเริ่มเอาคืนนะครับนิลูฟา
โอ้ เอาเรื่องอะครับ
โอ้โหมันกันตั้งแต่ยกแรกคู่แรกเลยครับวันนี้ครับเด็ดมวยเดือด ไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้วครับวันนี้
โอ้เอาแหมแค่ง้างนี่ก็พังงะแล้วครับ <laughs> นิลูฟาครับ ของตีครับโอ้โห โอ้จะแก้ยังไงครับนิลูฟาครับ
โอ้มัดในแน่นจริงๆครับ
โอ้
เริ่มหายใจแรงตั้งแต่ยกแรกแล้วครับนิลูฟา
มองค้อนด้วยหางตาเลยครับแม่ <laughs> อ่ะของมาอีกครับตรงปลายเล็ก ของตีได้ไหม
โอ้โหมีเขย่าด้วยครับโอ้โห
โอ้โห
แรงดีเหลือเกิน
ดูครับ
ด้านล่างเลยมีคุณแม่นะครับมาเชียร์อยู่ขอบเวทีครับ แรงใจข้างสังเวียนเข้ามาเอาซ้ายหลุดครับ
ก็หลุดทั้งคู่ครับ
โอ้พยายามหาทางเล่นวงในอย่างเดียวเลยครับวันนี้น้องปลายเล็ก กระชากเข้ามาตี
โอ
ซ้ายไป้ก่อนโอ้ย
ยมาอีกแล้ว เสียงดังฟังชัดครับ
ขยับเร็วขึ้นเลยครับยกนี้ครับนิลูฟาครับถึงตัว โอ้โห้
โอ ย
มัดในที่แกจะกระโดดห่มเลย
แหมมาเป็นกบเลยครับดูครับ
<laughs>
แต่น้องปลายเล็กนิ่งครับโอ้อายุ17เท่านั้นเองครับดูแต่สีหน้าแววตานี่ ดูเป็นผู้ใหญ่เกินตัวครับ
อนาคตไกลเลยครับแบบนี้ครับ ขยับเข้ามาโอ้โหหมัดยังไม่โดนครับโดนไปปลายหมัด
อ้าวเริ่มมีหมัดมาสู้ครับนิลูฟา โอ้
นอกก็ของนิลูฟานะครับในนี้เห็นชัดครับว่าเป็นของน้องปลายเล็ก
แต่นี่ครับโดนอีกแล้วครับ
ตีนี้เป็นการตีแบบแปลกๆนะครับนิลูฟาแต่ว่าน้องปลายเล็กนี่โอ้โหกระซวกเข้าที่ท้องอย่างจังหลายครั้งแล้ว เดินเข้ามาครับรับแข้งซ้ายสิครับ
นี่ครับจะเข้ามาสาวหมัดนะครับแต่มันไม่ทันนะครับ ช้าไปครับ แล้วดูการรัดของน้องปลายเล็กครับโอ้รัดแบบสามเหลี่ยมสะพายแล่งครับแหมแต่จังหวะนี้เสียหลักครับ เอาหันไปมองทีมงานหน่อยครับนิลูฟาเอาไงดีครับ โอ้โห ขย่มตีครับเอา
ตัดสินใจเดินชนนี่จะคิดถูกหรือเปล่านะครับนิลูฟา เดินชนก็อย่างว่าครับเดินเข้าไปหากำแพงครับตีอีกแล้วครับ โอ้โห โหนมา แม่แค่ยกเลยครับนิลูฟาครับยังไงครับจะขยับยังไงบิดมาบิดมาก็แค่ทุ่มล้มลงไปนะครับ ยังลุกขึ้นมารวดเร็วว่องไวขยับเข้ามาเร็วเลยครับนิลูฟาพยายามใช้หมัด
นี่ครับดูการรัดของน้องปายเล็กครับ รัดแบบสามเหลี่ยมครับแต่ถ้าภาษาอังกฤษก็ triangle แล้วครับ
โอ้แล้วรัดแบบนี้มันดิ้นยากจริงๆครับยังไงก็ไม่หลุด
โอ้โหเข่าครับ
ตีโอ้โหวงในครับเริ่มมาอีกครั้งแล้วครับ
แล้วดูนิลูฟาแกพยายาม จะรัดคืนเพื่อจะดึงน้ำหนักตัวโถมให้น้องปายเสียหลักอะครับ
นี่ครับแม่คุณแม่
โอ
เหนื่อยเราไม่เหนื่อย้เมื่อยเราไม่เมื่อย
ย โดนซ้ายเข้าไปอีกครับ <laughs> โอ้ดูทีมงานนี่ อายุรวมกันนี่ไม่น้อยเลยครับน้องปายเล็ก
ขยับเข้ามาครับนิลูฟาครับเหมือนเดิม เข้ามาออกแข้งซ้ายครับประสานกัน
โอ
โอ้โห้
ย
แบบนี้เลยครับ เลยเอานิลูฟานี่หน้าตาเหยเกไปครับ
โอ้มันเห็นชัดนะครับ
แหมแล้วไปเปลี่ยนเป็นมวยซ้ายนี่ตัวเองไม่เข้าทางเลยครับ
นี่ครับ <laughs> โอ้ยวงในยังดีอยู่เลยครับดูครับดูแกโหนครับนิลูฟา
นี่ก็คือลูกเก่งนะครับแต่ว่ามันทำอันตรายคู่ต่อสู้ไม่ได้นะครับนิลูฟา เข้ามาเจอแข้งซ้ายเลยครับ เดินเข้าไปเจอน้องปลายเล็กรัดตี โอ้โหเจอวงในนี่ระทดระทวยตลอดเลย
ไม่รู้แกเป็นอะไรมาก่อนจะขย่มอย่างเดียวจะโหนจะปีนอย่างเดียวครับนิลูฟา
เอาซ้ายหลุดครับระวังเข้ามาโอ้โห
โอ้ ยยังมีเข่าต้อนรับครับ
โอ้โหทันล็อกแล้วไม่รู้จะไปไหนเลยครับนิลูฟานี่ครับแหมคนที่ดีใจเลยครับก็คือคุณแม่ด้านล่าง ขยับมา นิลูฟาตอนนี้ต้องเดินเลยครับ เข้ามารับแข้งซ้ายอีกแล้ว ไต่เสร็จก็รวบวงในครับ แหมหวังจะไปลุ้นวงในแต่ก็ กินน้องปลายเล็กค่อนข้างยากนะครับ เดินเข้ามาอีกครับ
แข้งซ้ายเนี่ยครับโอ้
โอ้ไต่ตามเสียงเชียร์เลยครับน้องปลายเล็ก ต้องหลากหลายกว่านี้นะครับนิลูฟาเนมัดปัว ขยับเดินเข้ามา
แกจะทำอะไรแกตัดสินใจไม่เด็ดขาดครับนิโลฟาครับ จะเตะก็ไม่เชิงจะหมัดก็ไม่ชัดนะครับมันก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยละล้าละลังและเสียจังหวะครับน้องปลายก็เห็นหมดแล้วครับ
ขยับมาเจอแข้งซ้ายเลยครับโอ้โหจังหวะเดินมานี่แหละครับ ชายโครงนี่มันเปิดโล่ง แล้วรัดในครับตี โอ้โห รัดแบบนี้นิลูฟานี่ทำอะไรลำบากครับ แทบจะวิ่งเข้ามารับแข้งซ้ายอีกแล้วครับโอ้โห ไม่เข็ดไม่หลาบจริงๆ
โดนแล้วก็ไม่จำครับ กลับมาก็โดนเหมือนเดิมดูครับแล้วรัดตีครับโอ้หันหลังให้อีก โอ้หน้าตานี่ บ่งบอกเลยครับหนักอึ้งครับหนักใจครับนิลูฟา
เบื่อโลกเซ็งโลกแล้วครับแต่ยังไงก็ต้องสู้ต่อครับ ขยับเดินเข้ามาครับน้องปลายเล็กนี่แข้งซ้ายนี่ บรรจุอยู่ในรังเพลิงรอ รวบ วงในไม่ชัดครับวงในนี่ตีไปที่บริเวณสีข้าง มันก็ตีเหน็บเลยครับ
ปอแปะปอแปะไปครับ
น้องปลายเล็กก็แหมดูเหมือนว่าจะมั่นใจครับ หมดยกสุด
โอ้แล้วก็เป็นมุมแดงครับน้องปลายเล็กพายแปซิฟิกครับ <laughs> ชนะคะแนนไปได้ครับซ้ายสระบุรีครับผ่านตลอดเลยครับวันนี้